ที่จะ ติดผมให้หลานชายนะครับ หลานชายของเราเป็นคนแรกเลย ท่านเราพออายุตั้งเก้าสิบกว่าปีนะครับ อยากจะเห็นหลานบวชให้ สมใจท่านนะครับหลานชายของท่านท่านเห็นหลานชายทุกคน สมปรารถนาทุกคนนะครับสมปรารถนาทุกคน คุณย่าของเรา นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นของบิดานะครับบิดาของพระบิดาของเจ้าหน้านะครับที่จะเข้าไปสู่ตรงนี้นะครับ หลังจากบิดานะครับก็คงเป็นบรรดา นะครับต่อไป นะครับตามขั้นตอนนะครับผู้ที่ นะครับตามขั้นตอน ผู้อาวุโสไปเรื่อยๆนะครับ ญาติพี่น้องของเราท่านที่อยู่ทางบ้านก็ดีนะครับอยู่ใกล้ชิดติดกันก็ดี นะครับในช่วงนี้นะครับก็ถึงเวลา จะกดผลหน้าลูกหลานของเรานะครับเพื่อจะไป เข้าสู่ ผ้าสีกาประพัดแทนนะครับเป็น อาสาวกของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับในช่วงนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญที่ พระเจ้าภาพนะครับ ขอกราบเรียนเชิญที่พระเจ้าภาพนะครับ เตรียมเตรียมตัวไปได้เลยจากที่พี่น้องของพ่อเราเอง
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาครั้งที่สาม โอ้ เลือกคนก็เอาเลยเนาะหมายแล้วแล้วมาจากไหนเนี่ยสาวสาวอะไรเนี่ย มาจากเหนือแซ่ ไม่เอาแบบเดิมมาดีอย่างเดิมนะ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาครั้งที่สาม มีคน มาถามว่าลาได้ลา เพราะลูกไทยเรานั้นเขาบวชกัน
พี่มานะ
ถ้าไม่ฟังเพลง
เอิ้นอ้ายแล้วมัน
เราจะไปฟังเพลง
เอิ้นแล้วมันนี่ดู
คนดังคนเป็น เคยเป็นผู้
เอาหมอกจับคัน จับคัน เออเอาหมอกขึ้นมาเอาผ้าพัดแล้วจับเอาเอาผ้าจับจับจับคัน ยายจมยายจม
ยายจมเท่ายายจม เอาใจเอาใจ
จับต่อๆกันพวกเจ้าเนี่ย
จันหนู เรามาทางนี้เหรอ
เอาเด้อเจ้านาคได้บัดนี้พอที่แขนพรให้สัทธาไทยให้เจ้าจือ ผู้ใดที่ฉลาดหู้จำไว้จื้อเอาอันความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ตั้งแต่กี้เจ้าได้บวชเป็นเณรถือถึงสิบตั้งแต่คราวยังน้อย มาบัดนี้เจ้าก็กล้าศรัทธาเจ้าก็แก่เจ้าสิได้บวชแทนคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นเป็นผู้เลี้ยงขยันตุ้มให้ใหญ่มา ฝูงพ่อลุงและแม่ป้าเพิ่นก็ได้สั่งหมอนขิดลายมาซอยใหญ่สินนางก้อยเขาสิเอิ้นว่าควย นอนตื่นสวยบ่ฮ้องผ้าสิผิดปลาปิติตัวใหญ่ผิดพระวินัยเพิ่นอาจารย์มาสวด บวชบวชนี่ว่าเป็นบวชเล่นๆสิหันได้ง่ายใด เจ้าหักไพ่ตรงท้องแขนล้อแขนรอเจ้าจงว่าไปเว้าน้ำสาวโมแมน คือผู้หญิงโกผู้โมหูสิเพมั่งศาสนา ให้เจ้าลุกแต่เศร้าไหวพระสวดมนต์มันจะบ่ผิดพระวินัยเพิ่นอาจารย์สวดให้ ในใจเจ้าจงเอาให้จำจื้อปฏิบัติวัดไว้เจ้าสิได้อยู่เย็นเด้อเจ้านาคเอ้ย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิเอาบอกหน้า สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิโอกา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เอาเอาเลยอันนี้หักกัน ไปแล้ว เอาอันให้ไม่ซื้อจับน้ำก็ได้เด้อน้ำใบ เอาไปให้พ่อคนน้ำ จับน้ำไปเลย เอาโค้งพี่ก่อน
สัพเพกาเมจรูเปกิริสิการตเตจันตริเก มา เน ทีเประเตจะกาเมตตุวนาคาเนเกหาวันตุมเกเต ภุมมาจยันตุเทวาจระธาราวิสเมยคาคันธปนาคา ติกันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาโทเมตุนันตุ ธัมมสวนากาโลยัมปทันตาธัมมสวนาก กาโลยัมทันตา ธัมมสวะกาโลยัมภทันตา อกยกเจ้าใจในกูแล้วอุ้มเจ้าสาธุกินนมแม่ก็ต้มลูกแก้ว พันว่าเลี้ยงใหญ่แล้วพ่อแรงแรงไปมาพลีภาษา ตามเล็กน้อยอ่อนสลอนนา แล้วใหญ่มาเป็นคนใจกังวลกังแกน คิดน่วงแน่นในใจคิดอะไรบ่เลิกแล้วคิดแก้วแก้วอยากไปบวชในศาสนา เจ้าก็คิดเห็นคุณบิดา มารดาเป็นอันยิ่ง เจ้าจึงอำลาอุตสาหะเข้ามาบวชสร้างผนวดเป็นสามเณรเจ้าก็เรียนสิกขาบทบทศีลธรรมวิเศษได้แล้ว บัดนี้อายุเจ้าก็ยังเฒ่าแก่เจ้าดีบ่ระบวนคักแน่ พ่อแม่จึงจะนา บอกศรัทธาถึงญาติพี่น้องตามพวกของมิตรสาย บางพอศรัทธาหลายได้เสือศาสตร์เป็นบาท
อืม อืม
พ่อผูกไปแล้วของพ่อ สวดนานๆนะ เฮ้ยไม่ใช่ถ่ายต้นหน้าอย่างเดียวเลย ถ่ายอ้อมทางโน้นหรือเปล่า ถ่ายทางโน้นก็ถ่าย
แม่ หมดยังเนี่ย
เนี่ยมันจะจกตาผู้พิการแต่หู เนี่ยอย่าเผาสอนไหมเอาทำไม ฟังคำสั่งมือขวางุ้มหูข้างเดียวเออนั่นล่ะปั๊บนั่น เนี่ยมันจะบริถ้าเดมามันจกจานบูชาเสร็จเลย นะ มันไว้ ลำดับต่อจากนี้ไปจะได้สอนตจปัญจกกรรมฐานตามแบบโบราณอาจารย์ที่ถือปฏิบัติสืบๆกันมาขอเธอจงตั้งใจศึกษาว่าตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นักขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
นี่ว่าโดยอนุโลมคือว่าไปตามลำดับต่อไปว่าถอยกลับมาจากข้างหลังเรียกว่าปฏิโลมขอเธอจงว่าตาม ตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นักขา
นะขา
นักขา
นะขา
นักขา
นะขา
เอ่อนักขานักขาลิขิตนะแปลว่าเล็บนะนักขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
พึงทำความเข้าใจว่าเกสาเนี่ยแปลว่าผมทั้งหลายที่บนศีรษะของเธอโลมาแปลว่าขนทั้งหลายที่อยู่ตามร่างกายเนี่ยนักขาเนี่ยแปลว่าเล็บทั้งหลายเล็บมือสิบเล็บเล็บเท้าสิบเล็บรวมเป็นยี่สิบเล็บทันตานั้นแปลว่าฟันทั้งหลายที่อยู่ในปากเมื่อเจริญเต็มที่มีสามสิบสองซี่ มีหน้าที่ในการเคี้ยวอาหาร ส่วนตะโจนั้นแปลว่าหนังที่ห่อหุ้มเลือดเนื้อของห้าอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เธอจงพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของไม่สวยไม่งามน่าเกลียดโดยที่เกิดโดยสันฐานโดยกลิ่นเมื่อพิจารณาเช่นนี้จะทำให้เกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจิตของเธอก็จะตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่หลงไหลไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทำให้เกิดฉันทะในการบำเพ็ญความดีต่อไป ในโอกาสต่อไปนี้ให้เธอนั้นออกไปนุ่งห่มผ้าให้เป็นปริมณฑล เบื้องบนปิดสะดือเบื้องล่างปิดใต้เข่าประมาณครึ่งแข้งห่มรถไหลแล้วเอาผ้าสังฆาฏิพาดบ่าซ้ายกลับเข้ามากราบพระอุปัชฌาย์กล่าวอุปาสกขอไตรสรณคมและศีลเป็นลำดับสืบต่อไป
เอ
ทานิเถโร
ทานิเถโร
ไมหังคาโร
ไมหังคาโร
อะหัมปิ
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 เถรัสสะ
เถรัสสะ
ภาโร
ภาโร
บัดนี้สามเณรได้เข้ามาขอนิสัยขออยู่ด้วยและขอให้เราเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์แปลว่าผู้เพ่งโดยตระหนักคือเพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรหรือไม่สมควร โดยหน้าที่แล้วก็คือเป็นผู้รับรองนำเธอเข้าหมู่สงฆ์ บัดนี้เราพิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงได้รับว่าปฏิรูปังเมื่อตะกี้เนี่ยแปลว่าสมควร โอปายิกังชอบด้วยอุบาย ปาสาติเกนะสัมปาเตหิ